หากเราสังเกตสิ่งรอบข้างสักหน่อยหนึ่งนะครับเราจะได้พบกับคุณค่าแล้วก็คำสอนบางสิ่งบางอย่างออกมาอย่างมากมายซึ่งตอนนี้ได้อธิบายเอาไว้อย่างน่าคิดเลยครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life เฝ้าเดี่ยวตอนเช้านะครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรนะครับวันนี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสุภาษิต30นะครับในข้อที่15ถึงข้อ33ครับ
สุภาษิตบทที่ 30 ข้อ 15 ถึง 33
ปลิงมีลูกตัวเมียสองตัว พวกมันร้องว่าให้ฉันให้ฉัน มีสามสิ่งที่ไม่เคยอิ่ม สี่สิ่งไม่เคยพูดว่าพอแล้ว คือแดนคนตาย ครรภ์ของหญิงหมัน แผ่นดินโลกที่ไม่อิ่มน้ำ และไฟที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้ว ดวงตาที่เยาะเย้ยบิดา และดูถูกไม่ฟังมารดา จะถูกฝูงกาแห่งหุบเขาจิกออก และลูกนกแร้งจะกินเสีย มีสามสิ่งที่ประหลาดล้ำสำหรับข้า สี่สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจ คือท่าทางของนกอินทรีบนท้องฟ้า ท่าทางของงูบนหิน ท่าทางของเรือในท้องทะเล และท่าทางของชายหนุ่มต่อหญิงสาว นี่เป็นท่าทางของหญิงผู้ล่วงประเวณี คือนางรับประทานและนางเช็ดปาก และนางพูดว่า ฉันไม่ได้ประพฤติชั่ว แผ่นดินสะเทือนภายใต้สามสิ่ง มันไม่อาจทนอยู่ใต้สี่สิ่ง คือทาสเมื่อได้เป็นพระราชา คนโง่เขลาเมื่อกินอิ่ม หญิงที่ไม่มีใครรักเมื่อได้สามี และสาวใช้เมื่อขึ้นมาแทนที่นายหญิงของตน มีสี่สิ่งในโลกที่เล็กเหลือเกิน แต่มีปัญญามากเหลือล้น มดเป็นประชากรที่ไม่แข็งแรง แต่มันยังเตรียมอาหารของมันไว้ในฤดูแล้ง ตัวกระจงผาเป็นประชากรที่ไม่มีกำลัง แต่มันยังสร้างบ้านของมันในซอกหิน ตั๊กแตนปาทังก้าไม่มีราชา แต่มันทั้งหมดยังเดินขบวนเป็นแถว จิ้งจกนั้นเจ้าเอามือจับได้ แต่มันยังอยู่ในพระราชวัง มีสามสิ่งที่เยื้องย่างได้สง่างาม มีสี่สิ่งที่เดินได้สง่างาม คือสิงโตซึ่งเป็นสัตว์ที่มีกำลังมากที่สุดในหมู่สัตว์ และไม่ยอมหันหลังให้สิ่งใดเลย พ่อไก่ที่เดินป้ออยู่ แพะผู้ และพระราชาที่ทรงดำเนินอยู่หน้าประชาชนของพระองค์ ถ้าเจ้าเป็นคนโง่เขลาและพูดยกย่องตนเอง หรือถ้าเจ้าคิดแผนชั่ว จงเอามือปิดปากไว้ เพราะเมื่อกวนน้ำนมก็ได้เนย เมื่อบีบจมูกก็ได้โลหิต และเมื่อกวนโทโสก็ได้การวิวาท
พี่น้องครับถ้อยคำของอากูลบุตรของยาเคแห่งมัสสาเนี่ยที่ได้พูดกับ อิเทียลกับอูคานนะครับก็ให้ข้อคิดให้สังเกตธรรมชาตินะสังเกตสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าแล้วก็ได้ข้อคิดที่น่าสนใจให้กับเรามากมายเลยนะครับตอนนี้พูดถึงคำว่า3สิ่ง4สิ่งนะฮะก็พูดคำนี้เอาไว้อยู่หลายครั้งด้วยกันนะฮะ3สิ่ง4สิ่งก็อาจจะหมายถึง3ถึง4อย่างก็ได้หรือหมายถึง4อย่างหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็น list ให้เราเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่าง 3-4 อย่างที่มีความล้ำลึกมีความลึกซึ้งเมื่อเราพิจารณาให้ดีเป็นข้อคิดที่ดีให้มุมมองในการใช้ชีวิตของเราได้เช่นกันนะครับมีบทเรียน4สิ่งที่ไม่เคยพอครับในข้อ 15-16 เนี่ยอธิบายถึงเรื่องของปลิงนะฮะนะสัตว์นะฮะปลิงนะปลิงมีลูกตัวเมีย2ตัวพวกมันร้องว่าให้ฉันให้ฉันมี3สิ่งที่ไม่เคยอิ่ม4สิ่งที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้วคือแดนคนตายครรภ์ของหญิงหมันแผ่นดินโลกที่ไม่อิ่มน้ำและไฟที่ไม่เคยพูดว่า พอแล้วนะฮะก็มีการสังเกตธรรมชาติแล้วก็บอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะที่ไม่เคยพอเลยนะให้เราเรียนรู้ว่ามีอะไรที่ไม่พอแล้วก็ไม่ สิ่งนั้นก็ไม่แน่นอนเลยนะฮะเช่นในนี้พูดถึง4สิ่งใช่ไหมก็คือ แดนคนตายนะฮะหรือว่าหญิงหมันที่อาจจะคาดหวังตลอดเวลาว่าจะต้องมีลูกแต่สุดท้ายก็มีไม่ได้ลมแรงเลยนะฮะหรือว่าแผ่นดินโลกที่ไม่อิ่มน้ำนะคือเทน้ำเข้าไปในดินมันก็หายไปหมดเลยเทเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะครับแล้วก็ไฟที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้วเผาผลาญจนหมดเลยทุกอย่างควบคุมไม่ได้แม้เนี่ยในตอนนี้ก็พูดถึง4สิ่งธรรมชาติที่ อาจจะดับฝันเราก็ได้เราจะมีความฝันอะไรมากมายแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เตือนเราไว้บอกว่าบางอย่างก็ไม่เคยพอเลยนะมันจะเป็นความ แน่นอนที่ดับฝันเราอย่างไม่เคยพอเลยและไม่เคยหยุดเลยนะครับเราจะมีความคิดว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามที่เราคิดใช่ไหมแต่ความจริงมันก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ให้มุมมองที่บอกว่าบางอย่างที่เราคิดไว้บางอย่างที่เราตั้งใจไว้ อาจจะไม่เป็นตามนั้นก็ได้นะฮะก็ให้ข้อคิดแก่เราถึงความไม่แน่นอนในชีวิตที่เราต้องเข้าใจนะครับงั้นเนี่ยการใช้ชีวิตก็ต้องตั้งอยู่บนสตินะครับแล้วก็มีความระมัดระวังชีวิตให้ดีๆอย่าไปคาดหวังว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้อยู่เสมอตลอดเวลานะครับเพราะว่าชีวิตนั้นก็ไม่ได้ไม่นอนซึ่งตอนนี้สุภาษิตก็ได้เตือนเราเอาไว้ว่ามีบางอย่าง ที่ไม่เคยพอเลยก็คือความทุกอย่างที่มันจะดับฝันเรา ว่าทุกอย่างมันต้องจบลงนะครับ อีกมุมอีกประเด็นหนึ่งในข้อ18ในข้อ23ก็พูดถึงบทเรียนจาก4สิ่งที่ประหลาดและยากที่จะเข้าใจ นะเมื่อกี้พูดถึง4สิ่งที่ไม่เคยพอนะเป็นบทเรียนที่เราต้องรู้ว่าอะไรไม่พออันนี้ประหลาดและยากที่จะเข้าใจนะครับในสุภาษิต30ข้อ18ข้อ23บอกว่ามี3สิ่งที่ประหลาด ล้ำสำหรับข้า4สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจคือ ท่าทางของนกอินทรีบนท้องฟ้าอันนี้ก็อาจจะ คืออะไรนะนิ่งๆและบินได้นะฮะท่าทางของงูบนหินท่าทางของเรือที่ อยู่ในท้องทะเลท่าทางของชายหนุ่มต่อหญิงสาวนี่เป็นท่าทางของหญิงผู้ล่วงประเวณีคือนางรับประทานนางเช็ดปากแล้วนางก็พูดว่าฉันไม่ได้ประพฤติชั่ว แผ่นดินก็สะเทือนภายใต้สามสิ่งมันไม่อาจทนอยู่ ใต้สี่สิ่งคือทาสเมื่อได้เป็นพระราชาคนโง่เขลาเมื่อได้กินอิ่มหญิงที่ไม่มีใครรักเมื่อได้สามีและสาวใช้ เมื่อขึ้นมาแทนที่นายของตน เห็นไหมฮะว่าคงจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเราคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นนะควรจะเป็นอย่างนั้นแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับ ก็ อะไรที่เราเห็นด้วยตาก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะฮะเราเห็นแล้วก็ประหลาดใจในตอนนี้ก็พูดถึงให้ข้อคิดกับเราไว้บอกว่าบางอย่างที่เราเห็นด้วยตาก็อย่าไปตัดสินว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเรามีไหมฮะที่เราคาดว่าเดาว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคนนี้ต้องสำเร็จเพราะว่าเขาสำเร็จอยู่แล้วแน่นอนคนนี้ล้มเหลวก็เพราะเขาเป็นอย่างนี้แน่นอนนะฮะมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากที่เราประเมินก็ได้นะฮะในตอนนี้ก็ให้เตือนแล้วบอกว่าบางอย่างก็ประหลาดและไม่เข้าใจ แต่เราก็ต้องทำไงฮะเราก็ต้องอย่าไปตัดสินนะครับอย่าตัดสินอย่ามองเพียงภายนอกและตัดสินเพราะบางอย่างก็ ไม่เป็นไปตามที่เราคิดจริงๆเหมือนกันความลึกซึ้งของเรื่องราวต่างๆเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะงั้นตอนนี้ก็ได้ให้มุมมองเราบอกว่าอะไรที่ประหลาดไม่เข้าใจอย่ามองผิวเผินอย่าตัดสินนะครับ มีอีกบทเรียนหนึ่งที่ได้ข้อคิดในตอนนี้ก็คือบทเรียนจาก4สิ่งก็เรียกว่า4สิ่งมีชีวิตที่เล็กๆนะฮะแต่มีปัญญานะฮะในสุภาษิต30ข้อ24ข้อ28บอกว่ามี4สิ่งในโลกที่เล็กเหลือเกินแต่มีปัญญามากเหลือล้นนะฮะ มดนะฮะมดนี่ก็เป็นอะไรที่พระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบหลายรอบนะบอกว่ามดเป็นประชากรที่ไม่แข็งแรงแต่มันยังเตรียมอาหารของมันไว้ในฤดูแล้ง ตัวกระจงผา ก็เป็นประชากรที่ไม่มีกำลังแต่ก็ยังสร้างบ้านของมันในซอกหิน ตั๊กแตนปะทังก้าก็ไม่มีพระราชาแต่มันทั้งหมดก็ยังเดินขบวนเป็นแถว จิ้งจกนั้นก็เอามือจับได้แต่มันก็อยู่ในพระราชวังนะฮะ ขออภัยสำหรับบางคนที่กลัวสัตว์บางตัวนะฮะและในนี้บอกว่ามีสี่สิ่งเล็กๆนะครับ ที่มี ตัวดูเหมือนตัวเล็กๆนะฮะแต่มีปัญญานะครับก็ ไม่มีอำนาจเลยแต่จริงๆแล้วฉลาดมากนะครับ กำลังบอกว่าอะไรกำลังบอกว่า บางทีเราก็ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กอำนาจเล็กแต่ถ้าเรามีปัญญาเราก็น่าจะเอาตัวรอดได้เหมือนกันนะครับงั้นอย่าไปมองเปรียบเทียบว่าฉันจะต้องไซส์ใหญ่ฉันจะต้องมีความเข้มแข็งเท่าคนนั้นเท่าคนนี้มีอำนาจวาสนามีความเข้มแข็งเท่าคนนั้นถึงจะทำอย่างนี้อย่างนั้นได้นะฮะบางทีเราก็พึ่งพาสติปัญญาได้เหมือนกันรู้จักหลบหลีกรู้จักเข้าใจในความที่เป็นอยู่นะครับแล้วเราจะสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีปัญญาเอาตัวรอดได้นะฮะฉะนั้นอย่ามองว่าตัวเองเล็กน้อยนะแต่ให้มองว่าพระเจ้าให้ปัญญากับเราและปัญญานี้ช่วยทำให้เราเอาตัวรอดได้ในชีวิตของเราเหมือนกันฉะนั้นให้บทเรียนถึง4สิ่งเล็กๆแต่มีปัญญานะฮะต่อมาก็คือบทเรียนจาก3สิ่งบ้างที่สง่างามนะครับ ในข้อ29ถึง31บอกว่า มี3สิ่งที่เยื้องย่างได้อย่างสง่างามมี4สิ่งที่เดินได้สง่างามคือ สิงโตที่เป็นสัตว์ที่มีกำลังมากที่สุดในหมู่สัตว์และไม่ยอมหันหลังให้กับสิ่งใดเลย พ่อไก่ ที่เดินป้ออยู่ แพะผู้ และพระราชาที่ทรงดำเนินอยู่หน้าประชาชนของพระองค์นะครับก็ได้พูดถึงความสง่างามการเดินเยื้องย่างของสิ่งมีชีวิตนะฮะที่เปรียบเทียบถึงทั้งสิงโตทั้งตัวเล็กๆอย่างพ่อไก่หรือว่าแพะผู้และพระราชาที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยความสูงศักดิ์การสง่างามเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ ผู้ที่มีอำนาจเท่านั้นหรือไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์มนาเท่านั้นแต่ว่าเป็นทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างด้วยนะครับงั้นเนี่ยทุกอย่างก็มีระดับ สังคมของมันอยู่นะฮะสิงโตก็ยิ่งใหญ่กว่าสัตว์ทั้งปวงใช่ไหมฮะหรือว่าพ่อไก่ที่เดินป้ออยู่แพะผู้ที่เดินอย่างมั่นใจตัวเองนะฮะอันทุกอย่างก็มีความมั่นใจและสง่างามได้เหมือนกัน งั้นเนี่ยถ้าพี่น้องมีชีวิตที่อยู่ในพระเจ้านะพี่น้องนะใส่ความมั่นใจเราใช้ชีวิตอย่างสง่างามในทางของพระเจ้านะครับดำเนินชีวิตอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอย่างสง่างามนะครับนั่นคือบทเรียนสามสิ่งที่สง่างามนะฮะสังเกตได้อย่างธรรมชาติที่มีความสง่างาม นะครับต่อมาคือบทเรียนชีวิตทั่วไปครับใน ข้อ17แล้วก็ข้อ32ถึง33ก็พูดถึงเรื่องของ การดูแลการให้เกียรติบิดามารดานะครับบอกว่าดวงตาที่เยาะเย้ยบิดาและดูถูกไม่ฟังมารดา จะ ถูกฝูงกาแห่งหุบเขาจิกออกไป และลูกนก แร้งก็จะกินเสีย นะครับ อย่างนี้ก็เตือนเราสอนเรา ให้มองชีวิตของเราอย่างดีอย่ามองว่าตัวเองนั้น ยิ่งใหญ่เกินบิดามารดาเยาะเย้ยบิดามารดานะครับเพราะพระเจ้าจะไม่อวยพร คนที่คิดอย่างนั้นนะฮะหลายครั้งเราก็อาจจะมอง บิดามารดาเราด้วยความรู้สึกว่าเรานั้นการศึกษาสูงกว่าทันสมัยกว่ารู้อะไรมากกว่านะแต่พระเจ้าสอนเรื่องท่าทีให้ดีๆนะ จะเก่งกว่าบิดามารดาในบางเรื่องก็ได้แต่ว่าท่าทีของเราสำคัญมากต้องให้เกียรติบิดามารดาเสมอนะครับแล้วก็หลายครั้งการแสดงออกของเราเนี่ยสำคัญมากดวงตาเราแววตาเราสีหน้าเราที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ของเราสำคัญมากนะเราต้องให้เกียรติคุณพ่อแม่เราเสมอนะครับและสิ่งนี้พระเจ้าก็จะอวยพรคนนั้นด้วยนะครับและในข้อที่32 33บอกว่าถ้าเจ้าเป็นคนโง่เขลาและผู้ยกย่องตัวเองหรือถ้าเจ้าคิดแผนชั่วจงเอามือปิดปากเอาไว้ เพราะว่าเมื่อกวนนมก็ได้เนยเมื่อบีบจมูกก็ได้โลหิตเมื่อกวนโทสะก็ได้การวิวาทนะเขาเรียกว่าทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะครับอันนี้มีความชัดเจนมากนะฮะกวนนมก็ได้เนยบีบจมูกได้โลหิตกวนโทสะก็ได้การวิวาทนะชัดเจนมากนะก็ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นถ้าเราเป็นคนที่ยกย่องตัวเองทำชั่วร้ายก็เราก็คงจะต้องได้รับผลงั้นนะเอามือปิดปากเอาไว้อย่าไปพูดไม่ดีอย่าไปพูดยกย่องตัวเองอะไรเป็นต้นนะฮะอันนี้พระมีสอนให้เรารู้จักการ อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่อย่างสงบไม่ทะเลาะวิวาทกับใครนะครับอยู่ในสังคมให้ดีนะครับแล้วก็ไม่คิดแผนชั่วไม่พูดยกย่องตัวเองหลายอย่างที่เราอยู่ในสังคมต้องปรับตัวให้ดีเพราะเราก็ประเมินได้อยู่แล้วว่าทำอะไรไม่ดีไปย่อมได้รับผลที่ไม่ดีอย่างแน่นอนตอนนี้ก็ได้บอกเราไปนะครับ ทั้งหมดนี้พี่น้องได้รับอะไรครับ 3-4 อย่าง แล้วเรามีอะไรที่เราต้องทำไหม 3-4 อย่างเหมือนกันนะครับให้เราพิจารณาในเช้าวันนี้แล้วก็คำควรใคร่ครวญกับพระเจ้านะครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าช่วยให้เราเรียนรู้มันเป็นสิ่งบางอย่างและปรับตัวอย่างดีในการเดินกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ 3-4 อย่างที่พระเจ้าก็ให้มุมมองในพระธรรมสุภาษิตมาให้เรารับรู้ถึงการสังเกตธรรมชาติสังเกตสิ่งต่างๆที่เป็นไปและสบทช่วยที่เราจะเรียนรู้สติปัญญาจากสิ่งเหล่านี้เพื่อเราทั้งหลายจะมีปัญญาที่มาจากพระองค์ที่เราทั้งหลายจะยำเกรงพระเจ้าใช้ชีวิตเราอย่างดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และดูแลกันและกันดูแลสังคมคริสเตียนดูแลพี่น้องอย่างดีในความเป็นไปในพระธรรมตอนนี้ด้วยขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ให้เราเรียนรู้สิ่งบางอย่างเพื่อจะปรับใช้มากมายในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube และก็ Facebook ของ CGN THAI นะครับพี่น้องสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ด้านล่างได้รับพระพรสิ่งใดอยากจะแชร์สิ่งใดพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับและฝากพี่น้องด้วยนะฮะหากเรามีใจอยากจะสนับสนุนงานภารกิจของ CGN พี่น้องสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการมาร่วมแรงร่วมใจถวายทรัพย์ของพระเจ้าพี่น้องนะครับ